นี่คือ องค์หลวงพ่อพระศรีศาสดานะครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยมีความสูงประมาณ 1.5 เมตรครับ ที่ประดิษฐานอยู่ในมณฑปพระศรีศาสดา วัดบางอ้อยช้างนนทบุรีครับ นี่คือ วิวยามเย็นของคลองอ้อมนนท์นะครับ ที่บริเวณหน้าวัดบางอ้อยช้างครับ และตรงนั้นก็คือสะพานของถนนนครอินทร์นะครับ ที่ริมคลองอ้อมนนท์หน้าวัดบางอ้อยช้างนี่นะครับ ทางวัดก็จะจัดเป็นสวนที่มีไม้ดัดสวยงามริมคลองเลยนะครับ นี่ก็คือศาลาริมน้ำวัดบางอ้อยช้างที่ทางวัดทำไว้ได้อย่างสวยเลยนะครับ ที่บริเวณริมคลองอ้อมนนท์หน้าวัดบางอ้อยช้างนี่ ทางวัดจัดไว้ได้อย่างสวยงามนะครับ ทั้งไม้ดัดแล้วก็ ตัวศาสนสถานนะครับ